ได้เว็บ
ไม่รู้ตัวไหนอะตัวไหนถึกวะ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
I accept your guidance.
มึงถ้ามึงลาคลิปได้ลาไปเลยนะเว็บ
I
เก็บตัวที่
I go.
ตาระวังตาระวัง
โอ้ยกูไม่น่าตีสู้กับสลากเลยอ่ะ
เก็บหน้าสตาร์แครี่แล้ว
See a crater.
No,
No blood.
ไม่เคยจะได้เลย
Dulce nomine forticale.
ไอ้เหี้ยคีปไม่เคยจะได้เลย
As you wish. Yes. At the same time. Slow. Ah. The spirit moves me.
ไม่เอา
So say the spirit.
ก็จะ มันน่าจะดึงคลิปโอ้ยไอ้เหี้ยจะดูดเหรอ
ว่าไงวะ
อ่ะมึงดึงคลิปอ่ะ
ว่าไหน ไม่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 
I hear.
มันคงหวานเส้นปลายแหละมั้งแล้วมึงหวานไม่โดน
Shades guide me. Of course.
ต้องเอาคีปก่อนเพื่อน ฮีโร่ช่างมัน
<laughs>
You are heard.
ฮีโร่ช่างมันฮีโร่ช่างมัน
เอ่อ
จับธรรมดา
พยายามโย
A fine omen. I hear.
อืม
I hear and obey. As the shades direct.
เว็บมีตันอีกรอบบอกอ่ะ
สิบวิ เวิร์ด
แล้วดึงคลิป
ควีน
As it please you.
เอ้ยมีตัวอะไรมาวะเมื่อกี้นี้กูเห็น ควีนควีนควีน
ควีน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 น่าจะเข้าวาร์ปบน ไป
As it please you.
โอ้เฮียแม่งนี่ได้อีก
I go.
I accept. I hear and obey.
เดี๋ยวตัวไหนมาเอาเลยนะธาดารักเลยอะ
You are heard.
ไปแก๊งเลยตีอยู่นี่มันเล่นไม่ได้แล้ว
ขอขอไว้หกขอไว้หกไว้หกเดี๋ยวไป
เอาเลยนะ
ก็ไปหาค่าแม่งน่าจะได้เวลไวกว่า
ไปแล้วนะไปกลางโดน
ไม่เอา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 
Yes.
เอาป่ะเนี่ยข้าวกูจะได้พุ่ง
ไม่เอาไม่เอามันอยู่ในป้อม
I hear and obey.
เป็นแม่บนด้วย
ไปบนเลยสิ
ว้ายกูกดสามพอดี
The spirit moves me.
โอ้โหไกลด้วยกูกว่าจะถึงเย็ดแม่รอเป็นชั่วโมง
สามตัว เยอะไปหมด
เลยบนเลยจัดการเลย
ไม่อยู่นะกูกลับนะ
That force field leads me to believe that Dire just fortified their structure.
เอ๊ะกดกัน บ้านอีก
เฮ้ยเราเรามี 3HADA นี่หว่า
เฮ้ยพิชชี่เอาพิชชี่เอาพิชชี่
สู้ได้สู้ได้
Your middle
มานาหมดว่ะ
เอ้เฮียถ้ามึงถ้าเพื่อนมึงไม่ช่วยตีงูนะกูบอกเลยมึงก็ตายไอ้พวกเฮีย
You're actually watching this, Morty?
เมื่อกี้อุตส่าห์ชนแม่งเข้าในกลางดงงูไอ้เฮีย
My soul's light ends. I return.
เกิดปะ
เกิดบอร์ด
เงินช้าเกินว่ะเอาเงินกันดีกว่า
เฮ้ยตีช่วยช่วยมากระทืบสลากดิ
เออว่าแป๊บ
ถ้า
You are heard.
ล่อล่อล่อไว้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 เฮ้ยเจอว่ะ
จีวี จีวี
Shade, guide me. As the shade
เอาดิ
เนี่ย
direct.
เอาเอา
มีติปะ
มีมีเอาไอ้เฮีย
โหแม่งอย่างไวเลย
มึงไม่รอชาร์จหน่อยเลย
ไปของเนี่ย
จับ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 ดวนจับดวน
อะไรเนี่ย
ต้องเล่นอีกตัวหนึ่งแล้วอย่างนั้นนะช็อตตายปะ
อีกนิดอีกนิดยังไงมันวาร์ปแล้วช็อตช็อตจับจับจับเออตาย
เออสวย
<laughs> support คิว
As it please you.
แค้นเพื่อนกูแค้น
As you can see, I disagree.
ไม่เอามันหนีไปแล้ว
I hear. Strength born anew. Coming for you.
เที่ยว
I go.
กูออกมาก็ไม่ค่อยคุ้มนี่หว่าครับ
เอาได้เรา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 สามคนก็เอาได้
เอาดิ เอาดิเอาดิกูมาแล้ว
Oh yeah, your bottom tower's under attack.
มาแล้วจับไว้
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะไรเชิญกันเชิญอืม
เฮ้ยว่ะ
You are heard. So say the spirit. Make your peace.
โห
ใครเลือดน้อยเนี่ยใครเลือดน้อยอ่ะ
Coming for you.
เลือดน้อยทุกตัว
I
จริงปะเนี่ย
just not yet.
แม่งมีหวานไลออนไง
As you wish.
กูลังไปกูลังไป
มีหวานนะตรงเนี้ย
Yes.
ปักหวานไม่เจอหวานมันอีกแล้ว
เฮ้ยเนี่ยเอาดิ
I hear and
สลักมาสลักมา
มีใครมาช่วยกูไหมเนี่ย
กูกูมาวิ่งมาเลยเพื่อน
มึงช่วยกูยังไง
ลากเลือดนี่ไง
โอ้โหนึกว่า 3HADA อยู่ใกล้กู
สวยเดี๋ยวไม่เข้า
โหไม่ได้อีก
ถอยสลักมา
สกิลไว้ได้หนึ่ง
Oh jeez, your top tower's under attack.
เอ๊ะดาบไม่รอด
And
โอ้ยเหี้ยเอ้ยหวาน
แม้มันเยอะเด้อมันหวานมันหวานเย็ดแม่
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย
ไปต่อ พีด
Middle tower, might want to look at it.
สวย
เจ็ดเท่
มีใครช่วยไหมสวย
I knew which one would get you. The rest were just a ploy.
ถอยถอยถอย
ถอยถอยเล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 ยโอวะนั่นแหละ
เรียบร้อย
สุดจริง
ตัวจริงนี่แหละ
ไม่หวาน
ล้างเอาดิโดดดิโดดดิ
เอ้
ไปไลออนไลออนไลออน
ยห้าวะ
เอ๊ะโอ้ยเหี้ย
โอ้ยขอบคุณนะควีนไอ้เหี้ย
สวย ตีเรื่อยๆ
จับสวย
มานาไม่มีมานาไม่มีมานาหมดแล้วเดินไล่เลย
ตีผู้
ถอยละ
เลือดกูไม่มีเลยเมื่อกี้ <laughs> มันไม่ได้สวย
มานาหมดแล้ว
นะ
อ้าวโดนใบกู อุ้ยอุ้ย
แย่แม่กูวับหนึ่งเวรอกูก่อนแล้วกัน
กูหนีได้กูหนีได้กูหนีได้
ไลออนตาย
กูหนีได้กูกูไม่ได้ไม่พร้อม
Your bottom tower's under attack.
สลากอยู่
โอ้ยแม่
เฮ้ยเปิดมาไว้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 สีเปิดมาไว้
เฮ้ยเหี้ย
Let's just call it murder.
มาไปดันบนละ ยอดดีเสียใครละ
ตีกูไปไม่ทันว่ะ ดันปะวะ
มาดิมาดิไอ้สัตว์กูบวกตัวตัวกับสาก็ได้ไอ้เหี้ย
ดัน นี่ไงตัวตัว
ไอ้ไหนบอก ไหนบอกตัวตัวว่าไอ้เหี้ย
ตัวตัว
ไม่ใส่จะทำเลยไอ้สัตว์
Whoa! The enemy's top
เหี้ยแม่
เห็นปะ
tower got destroyed! Did you see what they did, Rick?
ไม่รู้
Did you see what they did? Frankly, we already know. Wasn't paying attention.
กูเขียวใส่มันไปแล้ว
อย่าอย่าอย่า
หวานนะ
มีใครมาได้ปะเออ
ว่า
เอ๊ะธนาต้องรีบบิงเออจับจับให้เขายิงฟรี
ว่าได้
เออ
เฮ้ย สวยสวยอยู่นะสวยอยู่นะ
เออต่อต่อต่อเนื่องเออ
อ้าวเดินไม่ออก
Who wants to test?
โอ้โหเย็ดแม่ลิงเคนคนที่สองมาแล้วไอ้สัส
เฮ้ยปากหวาดไอ้แถวนี้หน่อยดิ พูดพูดเยอะไง
โอ้เฮียชั่วโมงนึงไม่ได้เปิดไมค์ stream เงียบชิบเลย
ตึง
ว่าแล้วทำไมคอกูแห้งๆ
เกี่ยวอะไรกันวะ
เกี่ยวอะไรอะ
เออ
เปิดก็คอแห้งก็มึงก็พูดอยู่
ไม่ไม่เกี่ยวใช่ปะล่ะ ไม่เกี่ยวใช่ปะล่ะ
มึงก็พูดไปเรื่อยไอ้เหี้ย
เออ แล้ว
มันเห็นกูได้ไงอ่ะ
ไหนอะ
เฮ้ยแถวแถวนี้แถวนี้แถวนี้
For them to see me vanish is almost enough.
อ่อนทั่ว
ไม่ใช่ต้องแถวเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
<coughs> อันนี้หมดสนามไม่มีวอล์กวะไม่มีเฮียสนามไม่มีวอล์ก
แล้วมันเห็นกูได้ไงวะกูงงเมื่อกี้เจมเหรอ
ไม่น่า
อืม
ตรงนี้เหรอ
เออ
เซ็กซี่บอก
มัน มันเห็นกูยาวเลยเนี่ยแถวเนี้ย
แล้วมันทำอะไรมึง
กูเลยงงว่าอะไรวะ เอา
เออ
มันยืนดูกูมั้งมันเห็นมันเห็นกูแล้วมันยืนดูกูมั้ง
เอ๊ะนั่นนั่น
อ๋อตอนที่มันวิ่งตอนที่มันวิ่งไล่มึงใช่
ใครน่ะ
เออกูเลยงงมันเห็นจากอะไรอ๋อไลไลออนเหรอ วะไม่ไลออนก็ไม่มีเจม
ฮะ
โหอะไรเฮียไลออนออกลิงเคนพ่อมึงอะ
ใช่ออกเลนเทสสามตัวแล้วไอ้เหี้ยจะให้กูพุ่งใครเลยเนี่ย
พวกตัวที่มีลิงเคน
มันออกกันกูนี่แหละกูว่า
ทีมเราตัวล็อกเยอะ
อืม
ตัวล็อกเยอะไง
ลากเลือดก็
อืมลากเลือกก็ล็อก
ก็โอ้ my god
สลักลิงเคนสลักเจมสลักมีเจม
ลากเหรอ
เอาเดเอาเดตีตีปลดดิได้ปะ
ต้องให้กูเปิดนะ
ล็อกไม่ได
มาดิ้
โอ้ย
ทันได้ไงวะ
เฮียบอกให้กูเปิด
โอ้โหไล ไลออนยี่ห้าเหรอ
แต่ แล้วอยู่ เห็นมา
ถอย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 มองไม่เห็น
โหเชี่ย
นี่
ตรง
นิดเดียวอ่ะนิดเดียวเนี่ยถูกแล้วถูกแล้ว
ตรงตรงนั้นก็มีนะ
มีระเบิดใช่
ตรงนั้นก็มีเจมนะ เออ
เนี่ย เฮ้ย
สลักมีเจมอีกไอ้กูเอ้ย
ใช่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 มันมาเยอะ
เดี๋ยวกระโดดเข้าไปแล้วถ้าตีไม่ห้ามเลยเมื่อกี้กูไปแล้วตัวกูไปแล้วเมื่อกี้
เย็นเยอะเลย
หรือหรือว่าพอมันมันมันวางมันวางระเบิดแล้วมันปักหวานเลยวะ
ไม่น่านะ
ระเบิด
ระเบิดมันเห็นเหรอ มันไม่เห็น
ระเบิดเห็นตัววินวอล์กเนี่ยเหรอ
แต่มันก็ระเบิดนะ
ไม่แต่มันระเบิดนะมันไม่เห็นแต่มันระเบิด
เออ ใช่เหรอ
เออ
เออ
ระเบิดมันดีเทค แต่มันไม่เห็นเว้ย
จะป้อมล่างให้ได้ใช่ไหม
แต่แบบ
มันจะเอาให้ได้เลยกูว่าล่างเลยแหละมีประเด็นแล้วแหละไม่ต้องห่วงเลยตอนเนี้ยไอ้สัตว์
มันไม่เห็นในแมป
ใครได้ปลดลิงก์ให้หน่อยสักตัวหนึ่งดิ
กูวาร์ปนานเลยวะ
เออ เออไอ้เหี้ยอะไรอะไอ้สัตว์กูก็มี บี เค บี ไม่ใช่มึงมีคนเดียวไอ้เหี้ยโอ้ยช่วยช่วยกูหน่อย
เอ้ยไลออนพลาด
อ้าวดิ
ช่วยกูหน่อยช่วยกูก่อนไอ้เหี้ยสองตัวลุงอัดกูเนี่ย
ไปไหนจ้า
เออ
มีตามไหมพี่จับเลย
ไปเฮีย
เหี้ยแต่โคตรน่าหีเลยสองตัวลุมตีกู
แต่มันอาจจะมีระเบิดตรงนี้เอ้ยมันอาจจะมีวัดตรงนี้นะ
อ้าวเฮ้ย
อ้าวมึนมาเฉยนี่ไง
มายังไงอ่ะ
นี่ไงมันมีนี่ตรงนี้
เดินมามอบเลย
เอ็นทีเนี่ย
ระวังกรีดนะระวังกรีดไอเวฟไม่อยู่เนี่ยให้มันกดคิวสามนั่นหน่อย
Ooh, Dire, you gotta fortify them their structures. Good work.
นี่นี่มา
ตีไม่กล้าเข้า
กูกดโนให้แล้ว
เฮ้ยกดนูแล้วโดดเข้ามาดิครับ
ไปเลยจุ้ยไปเลยจุ้ย
จับคนช้าไหมจับคนช้าไหมจ๊ะ
ไปจ้าไปจ้า
ระเบิดเป็นดงเลยตรงนั้น
นี่มันดงขโมด
โอ้ย
ตายก็ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
เย็ดแม่ป่าแม่งไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยรี
ตีต
รีเจนรีเจน
ี เฮ้ยเฮ้ย
ไปไหน เออเดี๋ยวไปเอา
รู้ว่ากูจะให้
มันดงขโมดนี่หว่า
ไอ้เหี้ย
เฮียติชี่แม่ง
สัตว์ เดินผ่านป่าแม่งกูจะตาย
วันวันไม่ทำอะไรเลยเหรอพี่
กูเข้าถึงตัวใครไม่ได้เลยวะ ไอ้เชี่ยเถอะกูเดินนิดนึงมันก็เห็นกูแล้วอะ
ออกบิงออกบิง
กลับบ้านก่อนนะ ก็ไม่ต้องเล่นสายวินวอล์กไอ้เหี้ย
ออกบิงบิงไปด้านหลังแล้วค่อยบิงออกตี
เออไม่ต้องวินวอล์กเออแบบ
อะ
ไอ้หนึ่งแล้ว ไอ้งานเพจเอ็กโปมันตอนไหนนะ
เอ่อหนึ่งสองสามสี่
ที่เดิมอ่ะใครโดนวะเนี่ย
ที่เดิมที่เคยเติม
โอ้ย
หนีหนีดิตีหนีเลยหนี
เหี้ยตีหนีตีมานี่ดิตี
ไอ้ ไม่ไม่กูอยากบวกกับมันอ่ะ
ตีหนีทำไม ไอตีมันไม่เด อะไรเจ
กูไปทำอะไรกันวะไอ้เนี่ย
้ ทำต่อไปวะ
เฮ้ยปากหวานให้กูหน่อยกูว่ามันมีแน่ๆแหละตรงเนี้ย
จะถือเกมเลยดิเวฟไอ้เหี้ย
นี่เนี่ย โอ้ยมีระเบิดนี่
ลงขโมยอีกแล้ว
โอ้โห
เพื่อนกูตาย เพื่อนกูตายเพราะระเบิดแล้ว
โอ้โห ไอ้สัตว์
ทำอะไรเพื่อนกู
ใครโดนวะไม่ร้องไม่เอะไม่อะเลย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สีไง
เหี้ยกูก็ไม่ได้อยู่ดูไอ้เหี้ยกูกดวาร์ปเสร็จแล้ว
ถอยถอยถอยเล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 ยถอย
กูก็ย่อแล้วไอ้เหี้ย
ทำทำไม
ทำอะไรแล้ว
รู้สึกตัวอีกทีแม่งก็มาละ
โอ้ย
สงสัยเพื่อนกูโดนใบ พูดไม่ออกเลย
เหี้ย
ช็อกอยู่ช็อกอยู่ ไอ้สีช็อกอยู่เว้ย
อะ
ไอ้เหี้ยเล่นเฟซบุ๊กก็ดีกูกูดูส่ง ส่องเข้าไปนมใหญ่ๆอ่ะซูมเข้าไปไอ้เหี้ย
เพื่อนกูช็อกอยู่
เออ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 
เกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อย
เอาแม่งไง
เฮ้ยเราได้ เราได้ป้อมล่างเหรอ
นี่ไงสลักมีเจม
เหี้ยแม่งทิชชี่แม่งวางป่าจนแบบ
เฮ็ดแม่อีกตัวแล้วไอสัตว์เหลือใครเนี่ยเดี๋ยวสลักตัวเดียวแล้วแหละที่กูพุ่งได้แล้วเนี่ย
กูอยากรู้แค่ว่า สลากอยู่ไหน
Radiant just fortified their structures.
นี่
กูหวาดกลัวสลากนะเนี่ย
Top tower's under attack.
หนึ่งไปดิ
ไปไหนแล้วรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวเข้าทีละตัว
กูจะล็อกแล้วเนี่ย
Uh, your top
รอครบห้าเดี๋ยวมั้ง
Jeez, your top tower's
แม
as good as done.
เออรอครบห้าเหอะ
Everybody relax. It's just a bunch of ones and zeros out there. You're gonna be fine.
ชิชี่แม่งกันบ้านอ่ะชิชี่แม่งเป็นพนักงานแล้วตอนเนี้ยแม่งทำงานเต็มเวลาแล้ว นั่งปั๊มระเบิดอย่างเดียวไอ้เออ
วางอย่างเดียว เฮ้ยเรารอของเกียร์ห้าดิถ้าถ้างั้นนะ
คีปเหรอ เอาคีป
เออ
คีปเลย
แต่ถ้าคลิปคลิปเราไอ้นี่มันเดินไปมันก็ไอ้นี่ได้อยู่
คีปเกียร์ ผมก็ชุดเดียวตาย
เออ
Oh, Roshan just got
โอ้
โอ้ย
slaughtered by the Dire.
กีนตายมันก็ไม่หวานเลยเดียวเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าทาดาได้ โอ้ทาดาไม่มีเลนติด
นี่อะไรอะ
อะไรไม่ได้คาถาฟ้าอีกเหรอ
เลนติด
เรื่องราวฟ้าแบบนี้
ตีระวังนะตีมันอยู่แถวนี้ แล้วถอย
เออ หวาดกลัวเส้นทางหวาดกลัว
เต็มที่มาลงหน่อยเว้ย ที่ลงหน่อย
กูต้องให้ตีเล่นก่อนวะ
เต็มที่ลงหน่อย
ทำอะไรให้วอร์ดหรือว่าให้ทำอะไร
เต็มที่ไง เต็มที่บอร์ดก็ได้ลงเถอะ
นี่ไลออนนี้
เฮ้ยวิ่งวิ่งอะไรวิ่งอะไร
กูอยู่กูอยู่กูอยู่
เอสแม่
ตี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 
เออ เสียสละเพื่อนเสียสละให้เพื่อนละกัน
สวย
สวยตายอยู่
อ่ะมาดิมาดิมาดิกูวิ่งเร็วผมวิ่งเร็ว
โอ้โหชิบหายแล้วกูเขียวตัวเองก่อนเลย
เฮ้ยมันวาร์ปมันวาร์ป
ทำอะไรได้อ่ะ
เราแม่ง
<laughs>
มันทำอะไรกันเจ
ทีมแบบว่ากด target อย่างเดียวเลยอะ โหเลยทิชชี่แม่งทำงานเฮียระเบิดระวังระเบิดตายนะเว้ย แค่นั้นแหละ
พายุหรือเปล่า
อย่าเข้าป่าเดินทางตรงนี่อ่ะกูรู้แค่เนี้ย
ตรงตรงเนี่ย ว่าตรงเนี้ยเต็ม
สัตว์
ให้คลิปขึ้นก่อน
โอ้โหนี่หนึ่งลูกสองลูกโอ้โหเหี้ยแม่ป่าแม่งโอ้โหลูกที่สามไอ้เหี้ย
ไปหรือเปล่าไม่ออกกันออกกันเวทด้วย
ไอ้เฮียบอกอย่าเดินป่าไอ้เฮียนี่เดินป่าไอ้สัตว์
เอ้ ย
เขาบอกอย่าเดินป่าไอ้เฮียนี่เดินป่าให้ตัวเองเลื่อนรถแล้วให้เขาตีอีก
ถูกไหมตีทำดี
ไม่ได้
ตีแต่มันเราไม่อยู่
โอ้ยไอ้เหี้ย อ๋อแม่งกดไอ้เหี้ยนี่แล้วมันล้างไอ้เหี้ยเออหนึ่งค่าแม่งเก็บเจม
เอ้า
สวย
ด้วยเก็บเจม
เจมไอเวฟเจมไอเวฟเจม
สวยสวยสวยน้องสวย
เออฆ่าได้น้องชาย
อืม เจ็ดแม่
ตีสิ
กูเขียวว่ากูมีแผน
That force field leads me to believe the
รักแครี่เห
<laughs>
Dire just fortified their structure.
รอวะ
ขยันนะนี่อ่ะ
The enemy's middle tower's gone. Serves them right. Enemy's middle barracks just got wrecked.
ปล่อยแล้ว
ไปทำไม
เลยแบบ safe สามทางรีสปอร์ต
ไอ้ทาทาดามามาหวานจากจากตัวกูหน่อยดิ
เฮ้ยอื้อหือรอรอ
ใครเปลี่ยนป้อมตรงนี้ให้กูได้บ้าง
โอ้ย
ไม่ว่างเลยเพื่อน
นี่มันโดนขโมย
เออไม่หมด เว้ย เนี่ย อ้าวแล้วไปเขียวทำไมอ่ะ
กูมีแผน
โอเคถูกต้อง sorry
ดงขโมยนะเพื่อนตรงนี้
ทำถูกทำถูกทำถูก มีแผนทำถูก
เอาหวานไป
ไหนบอด
เย้กูล็อกได้กูล็อกได้ ขอเวลาห้าวิถึงเลย
ตีไม่
นับเลย
อ๋อดงคำมีบ
มาแล้ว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 
ไม่เอาสามทางก่อนวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็แพ้อีกเล่นกันอีกแล้ว
เออ
ตามดูอีกแล้ว
โอ้ยเวฟช่วยกูก่อนไอ้เหี้ยได้หนี
โหเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เวฟพายุหนีหนีไปหนีขึ้นไปข้างบนหนีขึ้นไปข้างบนเอาเหยียดแค่ลงข้างล่างเฉยเขียวเออฉีดฉีดมาเลย เออ
เฮ้ยทำไมมันทำไมมันออกเกมได้สองเม็ดอ่ะ
ออกได้กี่เมตรนะ
อ่า ไอเวฟบอกกูเขียนแล้วสองอัน
อ้าวมันไม่ได้ออกเจมได้ลูกเดียวอ่ะ
มัน cooldown เจ็ดนาที
อ๋อ เหมือนเหมือนมันจะเก็บรวมนะ ไป ดงขโมดอยู่ไหนจ๊ะ
นี่เลย
แถวนี้อ่ะ
เออใครก็ได้มาช่วยหน่อย กูจะทำงาน support
เฮ้ย คีฟถึกนี่หว่าคีฟโคตรถึกเลย
งาน support เลย
อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก
รอด้วยดูด้วยจับตาดูหน่อย ก็ตาย ก็ตาย เฮ้ยของทีห้ามาแล้วไอ้เหี้ยของทีห้าพ่อมึงให้กูเป็นสายตีสัตว์ คิดได้ไงวะ แท็กลิงคาร์ลิงเอาคาร์ลิงไม่ดีกว่า เหี้ย โอ้คาร์ลิงกู
เคลียร์ระเบิดบนแล้ว
แค่ระวังต้องระวังเฮ้ยมันอยู่มันอยู่ ดันบนไปเรื่อยมันกลัวบนแตก
เฮ้ย
เฮ้ยโดนแล้ว
โอ้โหนูริฟาย มันมันเอาเจมไปไอหนึ่งต้องเล่นน่ะ
เฮ้ยวับโอ้
เฮ้ยชนชนไม่โดนเหรอ
มันโดนด้วยเหรอ เฮ้ย บี เค บี หมดไปละอ้าว
เฮ้ยใครวะนะ
สวย
เจมเจมมีอีกเม็ดหนึ่งนะ
เฮ้ยเจมมันไม่ลงของมันได้ไงวะ
เออ
สลักถืออันหนึ่ง
เอ้ยโอ้โห
โอ้ย เหี้ย
แต่ล่างทำไมไม่ดันบทวะ
ฮะ
มันไม่ดันบท
กูดันบนทำไม อ๋อ
เอ้ย
ไม่เมื่อกี้กูมาทำอะไรไม่รู้สักอย่างนี่แหละ เอาปากวอร์ด
กูไปบนนะ
เราไปดันบนดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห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 ระเบิดเต็มเลยเว้ย
กูต้องอยู่เพื่อนน้อง
จงขโมย
กูไป support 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 ทำไมกูไป support
บิงสกายเลยเฮียเขียวดิ มันมีนูริฟายมีนูริฟาย
เฮ้ยเหี้ย
บอกแล้วให้เอาสามทางก่อน
อืม
ไม่กูไม่ได้จะเอาทางนี้
เฮ้ยรอบนี้ไม่ดีเลยเว้ย โจมตีค่าประสบการ
ไม่มีใครมีคีฟเหรอ
กูอยากขึ้นไปบนเนี้ย
อืม
กูอยากขึ้นบนเนี้ย
ขึ้นไปดิ
มันตีโรชานอยู่
ตีโรชานวะ
ไปดิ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 
มี บี เค บี หรือเปล่า
ไอ้เฮียธาราเก็บทันเปล่าเออสวย
รักหัว
ไอ้เด็กวิ่งก่อนไอ้เด็กวิ่งก่อนกลับไปตามเพื่อนไงมึงไอ้เฮียตาย ยังไงเลย ยิงฟรี
ไอ้เขียวมัน
ไอ้เวฟใครเขียวมันวะไอ้เวฟ
เขียวมาทำไมอ่ะน้องตีอยู่
โอ้ไอสัตว์มือไวเก็บโรชานเว้ย
เฮ้ยมึงเก็บ โลโลชานทันเหรอ
ได้ธาราเก็บทันเมื่อกี้
ตึง
อาดานิ้วเร็ว
นิวซิ
ไปให้น้องๆไปกันระเบิดเราด้านล่างด้านล่างสามทางเลยสามทางสามทาง วอลกันเลยสัตว์ลำแรก
ดามีเสาว่าทา
นี่
ไปเลย
ไม่ได้ใช้เลย
เอานี่ก็ได้วะ
ไม่มีว่ะไม่มีเสา
เอาจับจับ
มาดิเกีย
สลากสลากอยู่สลากอยู่
Whoa, the enemy's top tower got destroyed.
โอ้โห
สวย
ไอ้เหี้ยเขียว
ใครมันเขียวอีกแล้ววะ
อีกแล้ว มึงไม่ฟังไหนเนี่ย
<laughs>
เฮียเอ้ยมันจะทำหลายรอบเฮียบ่นหลายรอบก็ทำหลายรอบ
ไอ้เวฟ น้องตีอยู่
เขียวทำงาน ไอสัตว์น้องเขายังไม่บ่นเลยเฮีย
ไม่รู้เรื่องน้องไม่บ่น
บ่นแทน
เขาเปิดไมค์เขาข้างบนละ
เปิดไมค์ก็ไม่บ่น กูไม่ช่วยแม่งหรอกไอ้เฮียเนี่ยบ่นกู
<laughs> กูมาแล้วเวฟกูมาแล้ว
มาทำเฮียอะไร
เกมอาจเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
โอ้ ย นะน้องบอกไม่บ่นครับ
ตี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 
โอ้ยอย่าเอ็นอย่าเอ็น
เอ็นเอ็นเดี๋ยวเอฟเขียวเดี๋ยวเอฟเขียว
โอ้พี่
เอ็น
<laughs> ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวช้าเลย
โอ้โห
ก็กูเพิ่งมา
เออ <laughs>
Jeez, Morty, relax. Uh, it's not like your life's gonna get any better because of it.
เออ
ประสบการณ์การเขียวสุดทน ผล
ห้องน้ำครับ